ฟังคำกูนะ แก้ไขความเห็นถูกต้องของคนให้กลับถอยหลังไปสู่ความเห็นผิด สิ่งที่ท่านพูดทั้งหลายอ่ะท่านผู้รู้ทั้งหลายพูดมาที่เป็นพระนะ แก้ไขความเห็นถูกต้องของคนให้กลับไปสู่ความเห็นผิด กูนั่งอ่านทีละประโยคเลยนะแหมกูก็ไม่อยากยกท่านขึ้นมาพูดนะเดี๋ยวกูอยากจะอยากแบบกูจะหยิบขึ้นมาทีละอันทีละอันมาตอบโต้กูอยากจะพูดเหมือนกันนะกูอยากจะหยิบขึ้นมาอ่านแล้วกูจะสาธยายและอ่านเป็นคลิปวิดีโอกูจะเอาไปตัดเป็นตอนเลยกูจะให้ทุกคนช่วยกันโปรโมทออกไปว่าสิ่งที่กูเขาพูดออกมาแล้วกูตอบกลับไปว่าใครเป็นเหตุเป็นผลกว่ากันกูอยากทำเหมือนกันเลยนะอยากทำมาก เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ ถ้าเขาไม่หยุดเดี๋ยวกูจะทำ ถ้าหยุดแล้วกันไป กูจะวางอุเบกขากูจะรอดูก่อนว่ากระแสจะไปในทิศทางไหนถ้ากูเห็นประโยชน์ในการตอบโต้สิ่งนั้นเรียกว่าการโต้กับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นทั้งที่เป็นสมณพราหมณ์เดียวกันนะ อ่า เดี๋ยวกูจะเอามาอ่านทีละช็อตทีละช็อตแล้วกูจะอธิบายตามหลักคำสอนพระเจ้าทีละช็อตทีละช็อตให้พวกมึงคิดเอง ให้พวกมึงคิดกันเองว่าใครพูดถูกต้องตามหลักคำสอนพระเจ้า รอก่อนรอก่อน ใจเย็นๆรออีกนิดนึงถ้าเรื่องนี้เป็นกระแสมากเดี๋ยวกูจะอัดกูจะมาไลฟ์ในสดในไลฟ์สดนี่แหละแล้วมึงเอาไปตัด แล้วเอาไปช่วยกันโปรโมทเดี๋ยวกูจะมาทีละวรรคทีละตอนทีละวรรคทีละตอน กูจะพูดให้มึงเห็นภาพชัดๆระหว่างความคำสอนพระเจ้ากับความเห็นของพระภิกษุที่ กล่าวตู่ สวัสดีจ้า รอดูซิจะเป็นยังไง รอดู นั่งนี่นั่งนี่ได้ รอดูได้เลย ถ้ามันมีประเด็นขึ้นมานะถ้าไม่มีประเด็นไม่เป็นไรจบไปเฉยๆไม่ ยุติไปจบไปกูก็วางอุเบกขาเพราะว่าไม่ได้โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทแต่กูต้องการอธิบายตามหลักคำสอนเท่านั้น เดี๋ยวรอก่อนรอรอตามเหตุตามปัจจัย จะไล่ทีละประโยคเลย รอดูกันก็ในเมื่อเขาไล่มาเป็นประโยคมันก็มีการยกพระสูตรเดี๋ยวกูยกบ้าง ลองมาดูแล้วฟังเอาเองตามหลักเหตุหลักผล พิจารณากันเอาเอง แต่กูยังไม่อยากทำตอนนี้รอก่อนทุกอย่างมันมีวาระมีเหตุมีปัจจัยของมันทุกอย่างมีวาระและเหตุปัจจัยของมัน รอรอไม่รีบร้อนรออย่างเดียว รอก่อน เอาจริงๆนะกูไม่อยากตอบโต้กับพระเลย แล้วพระเนี่ยไม่ควรมายุ่งเรื่องนี้เลยจะบอกให้ ฆราวาสสอนธรรมควรปล่อยเขาสอนไปเพราะเขาไม่ได้สอนธรรมผิด ผิดข้อไหนอะกูยังไม่เห็นอะไรผิดเลย ไม่ควรมายุ่งเลยพระเนี่ย ควรจะไปยุ่งกับพระด้วยกัน ไม่ควรมายุ่งกับฆราวาส ไม่ควรอย่างยิ่ง ไม่เข้าใจเลยว่ามายุ่งทำไม แล้วกูก็ไม่อยากตอบโต้พระกูก็ไม่อยากอธิบายเอาคำท่านมาตีมาพูดทีละคำทีละคำก็ไม่อยากทำเพราะมันจะกระเทือนต่อสมณะสารูปของท่านเอง ไม่อยากทำเลยเอาจริงๆ อืม แต่ถ้าถึงที่สุดแล้วมันมีความจำเป็นต้องอธิบายขยายความ จำเป็นก็ต้องทำ พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนชัดเจนมากเรื่องหนึ่งรู้มาเลยไหม เมื่อเธอเนี่ยถูกกล่าวหาด้วยคำไม่จริง หน้าที่เธอคืออะไรเธอมีหน้าที่ในการอธิบายขยายความชี้แจงเปิดเผยเรื่องนั้นอย่างตรงไปตรงมา นี้เป็นวาจาของสัตบุรุษ ต้องพูดต้องเปิดเผยออกมาชี้แจงให้เห็นชัดเจน ถ้าไม่ชี้แจงพระพุทธเจ้าต่อกล่าวโทษ ครั้งหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยถามสาวกว่าเธอทำจริงไหมหลบเลี้ยวเคี้ยวคด พระพุทธเจ้าถามย้ำถึงสามครั้งว่าจริงไหม จนภิกษุรูปพระพุทธเจ้าจึงพระพุทธเจ้าถึงขั้นตำหนิ เธอเป็นอสัตตบุรุษ เป็นโมฆะบุรุษถ้าเป็นสัตตบุรุษเธอต้องพูดอย่าหลบเลี้ยวเคี้ยวคดเมื่อตถาคตถามว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าเธอต้องอธิบายขยายความสิ่งเหล่านั้นให้อย่างถูกต้องตรงจริง ชี้แจงแถลงไขแก้ไขตัวเองออกมาว่าถูกอย่างไรผิดอย่างไรพูดออกมา นี้จึงเป็นวาจาของสัตบุรุษ ดังนั้นเมื่อพระถามอาจารย์ แล้วชี้โทษกล่าวโทษแก่อาจารย์ แล้วอาจารย์ไม่พูดไม่ตอบในสิ่งที่ท่านชี้แจงมาอาจารย์จะไม่ใช่สัตบุรุษ อาจารย์จะไม่คู่ควรต่อธรรมและวินัยของตถาคต เพราะอะไรเพราะอาจารย์ไม่ชี้แจงตามสิ่งที่เขากล่าวโทษมา รอตามเหตุตามปัจจัยรออีกนิดหนึ่งถ้ารอแล้วเดี๋ยวชี้โทษ ถ้าไม่มีเรื่องอะไรจบไปตามเหตุตามปัจจัย ถ้ามีมาอีก เจอกัน อาจารย์ไม่ได้มีอัตตาเลยนะอาจารย์รอได้เสมอเพราะอาจารย์ไม่ได้ยินดียินร้ายกับสิ่งที่คนกล่าวโทษไม่ยินดียินร้าย วางเฉยได้ ขออย่างเดียว วางเฉย ขออย่างเดียวอย่าทำลายทำร้ายกันเลยช่วยกันเผยแผ่พระศาสนาอย่าปกป้องในความเห็นผิด ช่วยกันนำทำคำสอนพระเจ้าออกมาสอนกันอย่างถูกต้องเถอะขอร้อง อย่ามากลั่นแกล้งกันอย่ามาทำลายทำร้ายกันเลย ทั้งทั้งที่สิ่งที่อาจารย์สอนทุกอย่างล้วนแล้วแต่สอนตามหลักคำสอนพระเจ้า ถ้าคนอื่นเห็นว่าวาจาของอาจารย์มีโทษอาจารย์จะรับผลจากการกระทำของวาจานี้ด้วยตัวอาจารย์เอง แต่สิ่งที่อาจารย์สอนทั้งหมดทั้งมวลล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ไม่เป็นไรอาจารย์จะยอมรับโทษจากการพูดจาแบบนี้เองคนอื่นไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องมาเป็นห่วงเป็นใยแทนอาจารย์อาจารย์จะรับผลของการกระทำแต่ประโยชน์ที่อาจารย์ทำมันมากกว่าโทษของการพูดคำว่ามึงว่ากู หรือพูดห้ามคนทำเดรัจฉานวิชา มันเป็นประโยชน์มากกว่าเยอะไม่เป็นไรกูรับเอง ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์พูดมีโทษเรื่องเดียวคือไม่พูดปิยวาจาคืออะไรไม่พูดวาจาอ่อนหวานเรื่องเดียวเท่านั้นที่อาจารย์ผิด คือไม่พูดจาอ่อนหวานการไม่พูดจาอ่อนหวานเป็นหนึ่งในการพูดจาห้าอย่างที่เป็นวาจาไม่มีโทษ กูมีเรื่องเดียวที่กูเสียที่เหลือสี่ข้อกูได้หมด ไม่เป็นไรกูรับโทษเรื่องนี้เองเพราะกูเห็นประโยชน์มากกว่าโทษ กูหาก่อน ว่ามีอะไรบ้าง มึงฟังนะ วาจาที่ไม่มีโทษ หนึ่ง กล่าวแล้วควรแก่เวลา กูรู้จักเรื่องนี้ดีกาเลนะภาสิตาโหติ เนี่ยใครกล่าวสิ่งใดก็ตามรู้จักเวลาที่ควรกล่าวเวลาใดควรกล่าวเวลาใดไม่ควรกล่าวเรียกว่า เป็นบุคเป็นเป็นวาจาที่ไม่มีโทษ สอง กล่าวตามสัจจริง กูกล่าวทุกอย่างตามสัจจะความจริงตามหลักคำสอนพระเจ้า สัจจะภาสิตาโหติใครก็เถียงเรื่องนี้กูไม่ได้ วาจาไม่มีโทษสาม กล่าวแล้วอย่างอ่อนหวาน สรรหาภาสิตาโหติวาจาอ่อนหวานกูไม่กล่าว กูจะกล่าวเวลา วาจาอ่อนหวานตามอะไรตามข้อหนึ่งคืออะไรกล่าวตามเวลาเช่น มีคนมาหาอาจารย์ที่บ้านอาจารย์จะพูดจาอ่อนหวาน เวลาปฏิบัติธรรมที่บ้านอาจารย์อาจารย์จะพูดจาอ่อนหวานเวลาไลฟ์สดภาคปฏิบัติอาจารย์จะพูดจาอ่อนหวาน มีไหมมีแต่อาจารย์กล่าวตอนไหนกล่าวแล้วควรแก่เวลา เวลานี้ล่ะเวลานี้กูเห็นแล้วว่าไม่ควรในการกล่าวกูเลยไม่กล่าว เพราะฉะนั้นจะบอกไม่ไม่มีจวาจาอ่อนหวานไม่ใช่กูมีแต่กูเลือกเวลาในการพูด กูเลือกคนในการพูด สี่ กล่าวแล้วอย่างประกอบด้วยประโยชน์ สิ่งที่กูกล่าวสิ่งที่กูพูดทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ตามอรรถตามธรรมตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น เรียกว่า อัตถสิทธิ์อ่านว่าเดี๋ยวว่าเนี่ย อัตถสิทธิตาภาสิตาโหติ ห้า กล่าวแล้วด้วยเมตตาจิต สิ่งที่กูกล่าวทุกคำล้วนแล้วแต่พูดด้วยความเมตตา เมตตาอะไรเมตตาให้มึงเลิกทำเลวทำชั่ว ถ้ากูไม่มีเมตตากูไม่เพียรสั่งสอนมึงมาตลอดสองปีเต็ม โดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ใดตอบแทนกลับคืนมาเลย กูไม่เคยเปิดรับบริจาคเงินแม้แต่บาทเดียวเพื่อเข้าตัวเอง กูไม่เคยเขิงขอเงินใครแม้แต่บาทเดียวแดงเดียวเพื่อเอาประโยชน์กลับเข้าหาตัวเอง กูไปไหนมาไหนก็แล้วแต่กูควักเงินจากกระเป๋าตัวเองในการจ่ายค่าน้ำค่าไฟเพื่อดูแลคนเพื่อผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อการออกสอนธรรมไม่เคยขอเงินจากใครแม้แต่บาทเดียว นั่นแหละการกล่าวด้วยความเมตตา เมตตา ตัญจะเตนะภาสิตาโหติ กูมีครบทุกข้อเลย ไม่มีข้อไหนที่กูไม่มี ไหนอะเถียงมาสิแต่ในเวลาสามชั่วโมงนี้เท่านั้นที่กูจะพูดวาจาแบบนี้ เมื่อหมดสามชั่วโมงนี้กูจะเปลี่ยนคำพูดทุกอย่างหมดกลับไปอยู่ในอะไรการกล่าวอย่างอ่อนหวาน มึงไปรอดูในภาคปฏิบัติ มึงไปดูรายการวูดดี้อะ รายการวูดดี้ช่อง YouTube อะเขาลงรายการแล้วเมื่อวานกูไปอัดเทปมาเมื่อคืนนี้เขาลงเลยเขาเห็นประโยชน์จากการสอนธรรมะ เขาลงเลยเมื่อคืนนี้มึงไปหาดูนะวูดดี้นะ ที่กูไปออกรายการ กูจำ topic ไม่ได้จำหัวข้อไม่ได้ มึงไปหาดูนะเออ นั่นแหละ แล้วมึงไปดูว่าวาจากูพูดแบบไหน เวลาไปดูกูเวลาออกรายการก็ได้เวลากูไปออกรายการกูพูดจาโผงผางแบบนี้ไหมไปดูนะ จะบอกว่ากูไม่มีห้าอย่างนี้ไม่ได้กูมี เออ เพราะฉะนั้นก่อนกล่าวหาใครเช็คเขาให้ดีก่อนว่าเขาทำอะไรแบบไหนในบริบทใด อาจารย์ย้ำเสมอว่ากลุ่มนี้กูด่าเละเพราะอะไรกูต้องการความหีเคลียร์ความเห็นผิดของสันดานมึง มึงมันจมอยู่ความเห็นผิดมาตลอดชีวิตมึงจะให้กูพูดนิ่มๆกับมึงเมื่อไหร่มึงจะรู้เรื่อง กูใส่ยับอย่างเดียวจบไป แล้วกูดึงมึงออกจากความเห็นผิดก้าวเข้าสู่กลุ่มคนตื่นธรรมภาคปฏิบัติ กลุ่มนี้กูให้มึงขึ้นไมค์มาคุยกับกูตัวต่อตัวกูจะไม่พูดมึงพูดกูกับมึงเลยแม้แต่คำเดียว ตลอดสองชั่วโมงสามชั่วโมงกูไม่พูดเลย เคยเห็นมุมนี้กูกันหรือเปล่าไม่เคยแต่ด่ากูกันเก่งด่ากูกันฉ่ำ กูพูดเฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้น กลุ่มอื่นกูไม่พูดเจอหน้ากูกูก็ไม่พูดกูเจอหน้าพวกมึงใครเจอกูไปถ่ายรูปกูยิ้มแย้มแจ่มใสไม่เคยด่าใครยกเว้นเขาขอให้กูด่า การด่านั้นก็เป็นเพียงแต่คอนเทนต์เท่านั้น นี่อย่างวันนี้คนเอากระโถนมาบริจาคกูเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยกระโถนบุบแล้วบุบอีกเนี่ยไม่ใช่กระโถนกูเข้ามาให้กูวันนี้เนี่ยกระโถนกูเนี่ย เนี่ยแก้วอีกสองใบเนี่ย เนี่ย สังกะสีเนี่ย เนี่ยแล้วเขาก็ถ่ายคอนเทนต์ให้กูกระโถนทำท่าจะตีกระบาลเขาหน่อยแล้วก็ด่าเขาหน่อยกูก็ด่าให้ก็เขาสั่งให้กูด่ากูก็ด่าเขาเขาขอให้กูด่ากูก็ด่า แต่บางทีกูก็ทำบางทีกูไม่ทำบางทีกูเหนื่อย จะมาให้กูด่าทุกคนก็ไม่ได้กูตายก่อนลำพังกูด่าวันละสามชั่วโมงกูก็เหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้วกูยังต้องมาเพิ่มคอนเทนต์ให้พวกมึงอีก ประเด็นคือเวลาคนมามาเจอกูแล้วขออัดคลิปวิดีโอเวลากูด่าและยอดวิวมันดีไง ชอบไปดูไงมาขอให้กูด่ากูถึงด่า มันอะไรกันนักหนากูไม่เข้าใจจะด่าอะไรกูก็นักหนา กูกูหาคำคำนี้มากเลยคำว่าคนตื่นธรรมเป็นอันตรายอย่างยิ่งเนี่ยกูกูขำกูได้ยินคำนี้กูไม่รู้สึกโกรธนะกูขำเลยกูกูแบบ ฮะ กลุ่มคนตื่นธรรมเป็นคนอันตรายอย่างเงี้ยนะ กูแบบอะไรวะ อันตรายคืออะไรรับเงินรับทองจากชาวบ้านอันตรายคืออะไรหลอกเงินหลอกทองจากชาวบ้าน อันตรายคืออะไรการสอนผิดจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอันตรายคืออะไรล่อลวงล่อหลอกคนที่มีความทุกข์อยู่เนี่ยกอบโกยเข้ามารวมกันเยอะๆแล้วหวังผลประโยชน์จากคนเหล่านั้น อันตรายคืออะไรอ่ะ ด่ากูว่ากูอันตรายเนี่ยนะ มึงดูสภาพหน้าตาอย่างกูเนี่ยนะอันตราย อาวุธกูคือกระโถน เนี่ยนะอันตรายพวกมึงกลัวกระโถนกูเหรอกูถามจริงๆ ใครกลัวกระโถนกูบ้างอ่ะ กระโถนอันตรายกี่โมงอ่ะ มึงกลัวมึงกลัวกระโถนกูกี่โมงอ่ะ กูเห็นแต่ละคนถ่ายรูปกูนี่ถือกระโถนอย่างนี้แต่บอกกระโถนกูอันตราย มึงไปเจอกูอาจารย์เอากระโถนตีกระบาลหน่อยเอากระโถนตีกระบาลหนูหน่อยหนูอยากให้อาจารย์ตีกระบาลหนูเหลือเกิน อาจารย์เอากระโถนตีกระบาลผัวหนูหน่อยอาจารย์เอากระโถนตีตีกระบาลเมียหนูหน่อย แต่บอกกูว่ากูเป็นอันตราย เพราะกูมีอาวุธเป็นกระโถน อันตรายมากเลยเนี่ยเป็นอาวุธที่อันตรายนี่ต้องจดทะเบียนขึ้นอาวุธสงครามนะ ถ่ายรูปไหม นี่นั่งนี่ ไม่เป็นไรนั่งได้ถ่ายแป๊บเดียวก็ไปแล้ว เออไม่ถ่ายก็ไม่เป็นไรเออเออวันหลังมาใหม่นัดมาก่อนนะสาธุอนุโมทนาจ้ะเออ เออ กูขำคำว่าอันตรายมาก โอ้ยอีกหน่อยกูว่ากูมีกระโถนไม่ได้นะเอาไปจดเป็นอาวุธสงคราม และอีกหน่อยพวกมึงจะมีกระโถนก็ไม่ได้อีกแล้วนะกูจะบอกให้เพราะเป็นอันตรายร้ายแรงกับคนอื่นเขา กูขำมากคนตื่นทำเป็นอันตราย เป็นอันตราย ดีดีดี อันตรายกี่โมง มันคงอันตรายจริงอะกระโถนกูนะ กระโถนกูคือตีพุทธคุณกระเด็นเลยไง ในพระเครื่องนะในวัตถุนะ คุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยกูเทิดทูนนะแต่กูไม่เทิดทูนคุณของพระพุทธเจ้าที่เข้าไปอยู่ในวัตถุมงคลกูไม่เทิดทูนกูปฏิเสธร้อยเปอร์เซ็นต์ใครจะเถียงกูยังไงก็ได้กูปฏิเสธ กูไม่รับกูไม่เอากูปฏิเสธกูปัดออกไม่ใช่คำสอน กูเถียงยันฝาข้างกำแพงกูก็ยันเอาสิ นั่งยันนอนยันยืนยันกูก็ยังยืนยันว่าไม่มีพุทธคุณอยู่ในวัตถุ ไม่มีอยู่ในดินในผงในวัตถุในทองเหลืองในทองแดงในทองคำไม่มี ใครว่ามีเถียงมามียังไงกูตอกหน้าหงายนะกูบอกจะมาแข่งพูดอะกูคิดดีๆนะ มึงคิดดีๆก่อน อันตราย กูฮามาก คนตื่นธรรมเป็นอันตรายนะมึงมาติดตามกูนี่มึงติดตามบุคคลอันตรายนะ ช่วงนี้ตำรวจมาบ้านกูบ่อยมากวันนั้นก็มากันสามคนมายืนมายืนอยู่ข้างหลังกูเนี่ยสามคนมายืนรอถ่ายรูปกู ยืนอยู่ข้างหลังกูนี่ถ้ารูปหลุดออกไปเนี่ยเหมือนมาลุมจับกูเลยนะ กูโดนจะโดนรวบเนี่ยมันจ้องจะจับกูแล้วมึงเคยเห็นไหมแบบว่าผู้ต้องขังผู้ต้องหาอย่างเงี้ยตำรวจยืนด้านหลังกูอยู่ตรงกลางข้างหน้ากูนี่วางเครื่องวางของกลางของกลางกูอยู่ข้างหน้า อันนี้ของกลางกูผู้ต้องหาข้างหลังเป็นตำรวจยืนถ่ายรูป กูโดนรวบ ถ่ายรูปได้อันตรายกับกูมากถ้าเอาไปลง เฟซบุ๊ก นี่กูว่ากูโดนจับ สุดยอดของความอันตรายถ่ายรูปได้อันตรายมากวันนั้นกูอันตรายของจริง อันตรายจริงๆนะกูว่า กูเกิดมากูไม่เคยพบไม่เคยเจอ คุณเหนื่อยเหนื่อย จริงๆนะกูเจอแบบนี้กูไม่ท้อใจนะกูสู้สุดใจเลยเอากูพูดจริงๆ กูเจอพระด่ากูอย่างนี้กูสู้สุดใจเลยเอา กูสู้ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะกูรู้สึกตลกกับคำมากเลยอ่ะ มันฟังดูมันไม่ได้รู้สึกว่ากูแบบ กูไม่ได้รู้สึกว่ากูต้องแบบต้องโกรธ ต้องไม่พอใจต้องเดือดเนื้อร้อนใจกูไม่รู้สึกเลยกูรู้สึกขำ จริงกูขำเลยอ่ะกูเห็นพวกกูขำเลย อันตรายมาก กูนี่ตัวจี๊ดของวงการนะกูจะบอกให้ทำไปเล่นไป เฮ้ยอย่าให้มันออกมานะมีชายอยู่แถวนี้ป่ะ อืมถ้ากูไปเข้าไปอยู่ในวงการสงฆ์กูว่าฮานะกูว่ามัน เดี๋ยวกูไปจับคู่กับหลวงตาสินทรัพย์ก่อนนะ ตัวจี๊ดของวงการ กูกูกับหลวงตาสินทรัพย์นี่ต้องต้อง battle กันนะ จับมือกันร่วมแรงร่วมใจกัน เออร่วมแรงร่วมใจกันในการด่า มึงจำไว้นะกระโถนอันตรายนะ อาวุธสงครามนะมึงเนี่ยกระโถนเนี่ย ทุกวันนี้คนกลัวกระโถนกูแล้วนะ เริ่มกลัวแล้วเริ่มออกมาดิ้นกันแล้วเริ่มออกมาปฏิเสธอะไรกันเริ่มออกมาด่าเริ่มออกมาให้ความเห็นกันนักวิชาการมหาปริญญาเก้าประโยคเกจิชื่อดังเริ่มไหลออกมาให้ความเห็นกันโจมตีกูกลุ่มคนตื่นธรรมคนตื่นธรรมอันตรายต่อศาสนาสอนผิดอะไร อุ้ยลุมกูก็เต็มไปหมดเลยนะ แต่พระในวัดวาอารามเดชเสกเลขยันปลุกเสกเลขยันเขียนยันนะหน้าทอง ชม สะเดาะข้อต่อชะตาทำพิธีนอนในโลงเขียนลายมือสักลายมือเจิมหน้าผากลงหน้าหน้าทองปิดทองเขียนยันกันบ้านกันเรือน ชม ดีใจพระทำถูกต้องแล้วเป็นพุทธคุณ พระทำเออใบหวยอ่า ทำดีเลยพระทำดีแล้วเป็นกำลังใจแก่ฆราวาสญาติโยมโอ้ทำดีมากเลยปลุกเสกเยอะๆนะเป็นกำลังใจฆราวาสญาติโยมลงหน้าหน้าทองเยอะๆนะเป็นกำลังใจให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยาก เขียนมือเยอะๆนะคนจะได้ไปช่วยกันทำมาหากิน ลงเสน่ห์เลขยันเยอะๆนะเวลาเขาไปทำมาหากินจะได้เจริญเจริญรุ่งเรืองเฮงๆไอ้เขียนยันในกระเป๋าให้เขาหน่อยเวลานั้นเขาจะได้มีทรัพย์เงินทองไหลเข้ามาในกระเป๋าเขา กูไม่เห็นด่าเลย วัดเนี่ยเต็มประเทศไปหมดทำไมไม่อัดคลิปด่าบ้างทำไมไม่เขียนคอมเมนต์ด่าคนเหล่านี้บ้างพระเหล่านี้บ้างที่ทำลายศาสนาโดยตรง ทำไมไม่ทำอ่ะไม่เข้าใจอ่ะแต่มาด่ากูที่สอนธรรมะพุทธเจ้า ออกมาด่ากูที่กูกำลังขวนขวายทำความเพียรในการบอกสอนธรรมะพุทธเจ้าให้คนเดินออกจากมิจฉาทิฏฐิก้าวสู่สัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้อง ทำทำไมอ่ะไม่เข้าใจ นี่กูถามรอบที่สองนะทำทำไม นี่รอบที่สองแล้วที่กูถาม ทำทำไม ตอบให้ได้ด้วยนะ ตอบไม่ได้ก็กระโถนนะอกกระโถนไม่ได้อีก ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเป็นการไม่เคารพต่อท่าน เพราะคนที่พูดคือพระไงไม่ได้ขอกราบอนุอนุโมทนากับท่านด้วยนะครับ ขอกราบขอเข้ามาด้วยถ้าเกิดผมทำอะไรผิดพูดผิดไป ขอเข้ามาลาโทษกับท่านด้วยนะครับสาธุยังไงท่านก็เป็นพระ ตอนนี้กูกำลังอันตรายต่อพระมากนะ พระนี่เริ่มกูคนตื่นธรรมเนี่ยเริ่มเป็นอันตรายต่อพระภิกษุสงฆ์ในประเทศ แต่พระที่ปฏิบัติอยู่ตามวัดป่าวัดเขาไม่เป็นอันตรายนะชื่นชมกูมากเลย พระที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยขำกูกันกิ้งเลยนะอยู่ตามวัดป่าวัดเขาเดินจงกรมนั่งสมาธิแต่พระที่ทำเดรัจฉานวิชา แต่ศึกษาตำรับตำราไม่ลงมือปฏิบัติด่ากูกันฉ่ำ กูไม่รู้เสียประโยชน์อะไรกันนะ ขวางผลประโยชน์อะไรกันตรงไหนกูไม่รู้นะกูไม่รู้กูไม่รู้พระที่พูดกูปลุกเสกของหรือเปล่าอันนี้กูไม่รู้ขายวัตถุมงคลหรือเปล่าอันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหรือเปล่าทำพิธีตัดกรรมหรือเปล่าอันนี้กูก็ไม่รู้ไม่รู้นะกูไม่รู้มึงไปดูกันเอาเองกูไม่รู้ อันนี้กูไม่รู้นะกูไม่รู้ว่าเขาทำหรือเปล่า ไม่รู้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้จริงๆ ก็รู้สึกเหมือนจะขายของไม่ได้หรือว่าจะแบบขัดผลประโยชน์อย่างเงี้ยก็ไม่แน่ใจอันนี้ไม่รู้นะกูไม่รู้ไปดูกันเอาเองกูไม่รู้ ก็เลยขวางกูในการพูดธรรมเพราะเดี๋ยวจะขายของไม่ได้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะหรือจะไม่มีคนเช่าวัตถุมงคลหรือยังไงนี่ไม่แน่ใจ ทำไมทำยังไงถึงจะมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นครับ ฝึกดีฝึกสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะดี คืออาจารย์น่ะมันติดประเด็นเรื่องเดียวเลยเว้ยอาจารย์น่ะมีประเด็นเรื่องเดียวเลยเว้ย พวกมึงฟังนะ กูมีประเด็นเรื่องเดียว กูอยากรู้เรื่องเดียว แค่นั้นเลย นั่งคุยนะกูขี้เกียจตอบคำถามแล้วเพราะว่าเดี๋ยวกูจะไปแล้วเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนไปภาคปฏิบัติแล้ว กูมีประเด็นเรื่องเดียวที่กูอยากตั้งคำถามในสังคม แล้วกูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์ใจมากในสังคมพุทธไทย ที่ พระ ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าโดยตรง ควรจะช่วยกันเนี่ยบอกสอนธรรมะพระพุทธเจ้า และควรจะช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมคนที่สอนธรรมะ พระพุทธเจ้า และควรจะดีใจที่คนเนี่ยตื่นรู้ถึงธรรมเข้าขับเข้าใจธรรมตื่นธรรมในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วเห็นว่าการที่เขาเดินออกจากการดูดวงการทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจุดธูปบูชาเทพเทวาอ้อนวอนขอร้อง แล้วเขาเดินก้าวเข้าสู่การปฏิบัติตามธรรมศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามากขึ้น ควรจะต้องดีใจไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยกูถามแค่เนี้ย พระควรจะต้องดีใจที่มีคนออกมาบอกสอนแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะมึงว่ามึงว่าจริงไหม ในสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยไปเผยแผ่ธรรมะของพระองค์ แล้วในที่เดียวกันอย่าไปซ้ำกันถึงสองคนให้ไปที่เดียวเนี่ยหนึ่งคนเท่านั้น เพราะอะไรเพื่อจะได้ไปช่วยกันเผยแผ่ธรรมะพระพุทธเจ้า ให้คนในโลกที่มีความเห็นผิดเนี่ยเดินเข้าสู่ความเห็นถูกต้อง กูตั้งประเด็นกับพวกมึงมึงคิดตามนะ มึงว่าในคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย ในสมัยพุทธกาล ก่อนพระพุทธเจ้าตรัสรู้มึงฟังนะกูตั้งประเด็นก่อนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ มึงว่าศาสนาอะไรในโลก มีกำลังมากที่สุด พราหมณ์ พวกพราหมณ์ทำพิธีกรรมอะไรกันเอาตัวลงไปแช่ในแม่น้ำคงคาหมดกรรม บูชาไฟหมดกรรม สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหมดกรรม ถวายเครื่องบูชาหมดกรรม อาบน้ำมนต์ หรือทำพิธีในการเอาผ้ามาปิดบังร่างกายเพื่อหนีกรรมหนีบาป หมดกรรม สมณพราหมณ์ก่อนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้นี่นะเป็นเรื่องความเชื่อแบบนี้หมดเลยการพยากรณ์โหราศาสตร์ วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาป้องกันภัยดลบันดาล มึงฟังประเด็นนี้ให้ดีนะ ก่อนพระพุทธเจ้าตรัสรู้มีเรื่องพวกเนี้ยเต็มโลกเต็มสงสารไปหมด เพราะเขาไม่มีที่พึ่ง จึงไปหาที่พึ่งผิด วันหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระพุทธเจ้าเริ่มบอกสอนความเห็นผิดแก้ไขความเห็นผิด ด้วยการเดินเข้าไปเคาะประตูตามสำนักต่างๆแล้วเข้าไปโต้วาทะกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่น ว่าการพระพุทธเจ้าถาม การแก้บาปของพราหมณ์ทำอย่างไร พราหมณ์ตอบคำถามพระพุทธเจ้าว่าเราแก้บาปด้วยการเอาตัวลงไปในแม่น้ำคงคาการบูชาไฟการเซ่นบวงสรวงการสวดพระเวท แล้วหมดกรรมสิ้นกรรมการอดทนการทรมานร่างกายด้วยการยืนขาเดียวตลอดวันตลอดคืนด้วยการอดอาหารตลอดวันตลอดคืนหลายวันหรือการกินน้อยหลายวัน พระพุทธเจ้าโต้กับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเธอทำได้ได้อย่างไรไม่ได้อย่างไรโต้กันไปโต้กันมาจนพราหมณ์ยอมจำนนต่อความจริง ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ บรรลุธรรม สมณพราหมณ์เหล่าอื่นขอบวชพระพุทธเจ้าเพราะแก้ไขความเห็นผิดของตนเองได้ ครั้งหนึ่งพระมหากษัตริย์คนหนึ่ง ในสมัยพุทธกาล มีความเห็นผิด คิดว่าการบูชาไฟสามารถสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแก้กรรมให้ตนเองได้ จึงมาขอให้พระพุทธเจ้าทำให้ตนเองบ้างเพราะศรัทธาในพระพุทธเจ้า แต่ศรัทธาในพระพุทธเจ้าแบบผิดๆคิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถจะสะเดาะเคราะห์แก้กรรมให้กับกษัตริย์คนนั้นได้ พระพุทธเจ้าเลยสอนสมณพราหมณ์เหล่านั้นด้วยการแก้ไขความเห็นผิดว่าเฮ้ยโยม ดูก่อนมหา มหาราช เธอจงไปหาเอาหม้อมาสองใบ หม้อใบหนึ่งเธอจงเทน้ำมันเนยเต็มหม้อหม้ออีกใบหนึ่งเธอจงใส่หินเต็มหม้อ แล้วเอาหม้อน้ำมันเนยไปตีให้แตกลงในแม่น้ำเอาหม้อหินไปตีให้แตกเอาให้หินลงไปในน้ำแล้วเธอจงดูเอาสมณพราหมณ์เหล่าใดก็ได้ที่เธอศรัทธานับถือพิธีกรรมใดก็ได้ที่เธอศรัทธานับถือ มาทำอะไรมาสวดมาอ้อนวอนมาทำพิธีบูชาไฟต่อหน้าแม่น้ำนี้ ที่เธอเทแม่น้ำน้ำมันเนยลงไปและเทก้อนหินลงไป อ่ะทำพิธีสายมูสวดกันให้เต็มที่ สวดเลยสวดให้ยับ นี่คำสอนพระพุทธเจ้านะ สวดให้ยับเลย เสร็จแล้วทำยังไงต่อ เธอจงสวดให้ยังไงก็ได้ทำพิธียังไงก็ได้ ให้น้ำมันเนยที่ลอยอยู่ผิวน้ำจมลงดิ่งสู่แม่น้ำใต้ผืนน้ำและเธอจงทำพิธีกรรมเหล่านี้ที่แก้กรรมได้ทำยังไงก็ได้ให้ก้อนหินที่จมน้ำจงลอยขึ้นน้ำกษัตริย์งงเลยมหาราช ข้าพระองค์ทำไม่ได้หรอกพระองค์จะทำได้ยังไงพิธีกรรมอะไรก็ทำไม่ได้พระพุทธเจ้าถามว่าทำไมถึงทำไม่ได้ มหาราชตอบว่าไงรู้ไหมก็เพราะมันเป็นตามธรรมชาติของมัน ธรรมชาติของน้ำมันเนยต้องลอยสู่ผิวน้ำเพราะมันมีความเบากว่าน้ำหนักของน้ำธรรมชาติของก้อนหินมีความหนักกว่าผิวน้ำจึงต้องจมลงสู่ก้นน้ำ